สวัสดีครับบิ๊กนัส สตอรี่นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ไทยบ้านสยามเอทีนะครับ
เราเตรียมการจัดงานนะครับ ปีใหม่ ซาติไทยบ้านนะครับพรุ่งนี้พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมมากเลยค่ะ มากันนะของรางวัลก็พร้อมค่ะ อย่าพลาดอย่าพลาดเด้อ
น้ำพันสาม
มาเจอน้ำกันเด้อ ไหกับมี่จ้าไหผี
สถานที่พร้อมแล้วรอคนมานะคะ
มากันเยอะๆนะครับ
มาสอยดาวกันนะคะ
มาจอยกันเยอะๆนะคะ
ลำไยนี่เอาไปกินที่ไหนเนี่ย
แจกในงานค่ะ
อ๋อแจกในงานครับ มาจากไหนครับลำไย
ลำไยสวนปัน ปันทองปันหอม
ปันหอมนครปฐมนะครับของพี่ปูนะฮะ
ผมเราเตรียมพร้อมทุกคนเป็นเวลา หก เดือนเพื่องานนี้เลยครับ
หกเดือนฮะ หกเดือน
ครับมีทั้งลำไยมีทั้งกล้วยมีทั้งอ้อยนะฮะบินตรงมาจากนครปฐมนะฮะสวนกำนันปูนะฮะ
อันนี้กล้วยครับมาจากไหนครับมีกล้วยฮะ
กล้วยนครปฐม
นครปฐมนะฮะลำไยฮะ
ลำไยก็สวนปันหอม
แล้วอ้อยอะครับมาจากไหนฮะอ้อย
อ้อยมาจากที่เดียวกันค่ะ
เหรอ พร้อมไหมพี่วันนี้ครับ พร้อมไหม
พร้อมก็พร้อมค่ะ
ไงน้องสอนวันนี้โอเคนะพร้อมนะ
โอเคค่ะโอเค
พร้อมนะครับพร้อมนะ
ครับพี่
ครับพร้อมนะเตรียมงานพร้อมนะครับ นี่ใครอ่ะป๋าเข็มเหรอ ยอดฮะ
บักข้าวได้จ้าบักข้าวบักข้าวทุกหน่วยจ้าโมเมนบักโม่
เอาคือเอาเลย
บักข้าวยิ่งแก่ยิ่งมันนะจ้า ฟันเลยบอกไอ้
อย่าฟันเขาอย่าฟันอย่าฟันผลนะอย่าฟันผล
น้องอยากฟัน หรือว่าอยากโดนฟัน
ทำแล้วบอก
แม่บอก
มาจ้ามา มาฟันกัน มาฟันกัน
ฟันดีดี
ครับมีทั้งลำไยและทั้งมะพร้าวนะฮะ
เลื่อยเลย
จะเลื่อยเอาเลยเหรอ
ก็บอกให้เอามีดไปบอกตอนแรกใช้อุปกรณ์ผิดแล้วก็เอาใช้มีดปวดเขา
เอ้บางพี่วันนี้พี่ พี่เด็ดเหนื่อยกันมาหกเดือนแล้วนะ หกเดือนนะฮะที่ทำงานมานะครับหกเดือนนะฮะจริงๆสาวๆนะฮะจริงๆมีอีกหลายคนนะฮะติดงานอยู่มาไม่ได้
ถ้าพวกเจ้าบ่มาจักสิว่าจังไดล่ะ ไปเฮ็ดทาปานนี้
แม่น
มาเด้อ
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดคักปานนี้มาเจอน้ำกัน
มากันเยอะๆนะมันมีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อะไรคือจวด
เดี๋ยวเป็น
มันเป็นมุกมันเป็นมุกพรพรแม่หน่อยดู หน้าสวยๆเราหน่อย
ครับนี่ก็เป็นผลไม้นะครับมีกล้วยมีมะพร้าวนะครับมีลำไยนะฮะผลสั่งตรงมาจากนครปฐมนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะของไทยบ้านสยามเอทีนะฮะเราจัดซุ้มขึ้นมานะฮะสุดยอดไหมฮะสวยอลังการไหมครับผมว่าสวยงามมากเลยนะฮะ ครับนี่ก็ขอบคุณทีมงานนะฮะก่อสร้างนะไอเดียเจ๋งมากนะฮะอลังการงานสร้างมานะสุดๆจริงๆนะครับ นี่ทำอะไรฮะหิวน้ำไม่ไหวฮะ มีดก็มีนะพี่โอ้โหใช้เลื่อยเลื่อยมะพร้าวฮะนี่เป็นมิติใหม่ของการปอกมะพร้าวนะฮะ นี่นะทุกท่านนะฮะ นะครับ จัดเตรียมสถานที่นะครับ ผมบอกเลยว่าปีนี้นะฮะใครไม่มาเสียใจนะฮะเราเตรียมงานมาครึ่งปีนะฮะนี่เป็นครั้งประวัติศาสตร์นะฮะของบริษัทของเรานะฮะที่ทำเป็นธีมไทยบ้าน
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ครับก็ขอบคุณคณะกรรมการจัดงานปีใหม่ทุกท่านนะทุกคนนะฮะทุ่มเทเต็มที่จริงๆนะครับผม
ครับ
พร้อมครับพร้อมครับของกินพร้อมนะครับของกินพร้อมแล้ว
ครับ คือพร้อมนี่คือ
พร้อมเคลียร์ครับ
พร้อมกินครับพร้อมกินครับ
หรือว่าพร้อมขึ้นธรรมะ
พร้อมเคลียร์พร้อมเคลียร์
พร้อมกินพร้อมกินครับ
ครับนี่ก็คือท่านประธานจัดงานปีใหม่ของเรานะครับพี่ปูนะฮะทุ่มเทอย่างมากในการจัดงานปีใหม่นะครับเพื่อชาวสยามเอทีของเราจะได้มีความสุขก่อนกลับบ้านนะฮะ ครับนี่ก็คือหัวหน้าทีมก่อสร้างนะพี่นิรันดร์นะฮะ
พร้อมไหม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบนะ
ได้ยี่สิบ
ยี่สิบ
เผื่อวัดแอลกอฮอล์นิดนึง
ครับสุดยอดไอเดียการก่อสร้างก็พี่เขานี่เลยผมไม่อยากเชื่อนะครับว่า พี่เขาจะเนรมิตสิ่งเหล่านี้ออกมาได้นะตอนที่อยู่ในที่ประชุมนี้ ผมยังอึ้งเลยนะฮะว่าเอ้ยมันจะสร้างมาได้จริงเหรอนะฮะแต่ก็ สุดๆนะฮะ สามารถสร้างผลงาน อันตะการตาออกมาได้นะผมในฐานะบิ๊กสตอรี่ผมขอชื่นชมนะครับผม อันนี้คือประชุมเรื่องเบียร์กันอยู่นะฮะหาที่ลงเบียร์ไม่ได้หรือเปล่าฮะ หรือว่า ขาดคนชิมฮะ ครับก็ คุยเรื่องเครื่องดื่มกันอยู่นะฮะนะครับโดยพี่เจนะครับเป็นผู้ดูแลนะฮะ
ตอนนี้เบียร์มายัง
ตอนนี้เบียร์มายัง
เบียร์มายังครับพี่ พี่เบียร์มายัง
ยังเลยครับ
มันร้อนอ่ะ
มันร้อนเลยครับ
เอาไว้
เอากาแฟก่อนไหม
เอาไว้หัวกดเบียร์
ครับวันนี้ยังไม่มีเครื่องดื่มนะฮะเครื่องดื่มจะมาพรุ่งนี้นะฮะ ครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศการเตรียมงาน ธีมไทยบ้านนะฮะให้กับชาวสยามเอทีของเรานะฮะได้มาเที่ยวงานกันนะฮะ นะครับนี่ก็คือ กำลังประชุมกันอยู่นะฮะประชุมครั้งสุดท้ายโดยประธานปูนะฮะเป็นผู้ร่วมประชุมนะฮะ ครับทุกคนนะฮะก็เตรียมความพร้อมในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับได้เกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะถือว่าวันนี้นะฮะ เราทำงานได้ครบสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะ ครับเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับความสนุกสนานและของรางวัลมากมายกำลังรอทุกท่านอยู่นะฮะเจอกันนะครับผมวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะฮะ ครับผมหวังว่าการเตรียมงานครั้งนี้นะฮะจะทำให้พี่น้องชาวสยามไอทีทุกท่านมีความสุขก่อนกลับบ้านปีใหม่ แน่นอนครับผม แล้วเจอกันครับ